ปัญหาโลกแตก OD ท่อกลมไม่ตรงสเปคอ่ะเพื่อนๆนะครับ มีปัญหาแบบนี้ไหมครับว่าเวลาเราสั่งท่อเหล็กกลมนะครับเป็นเหล็กดำนะครับผมเราจะเจอปัญหาว่าเวลาเราบอกว่าท่อสองนิ้วท่อสามนิ้วแต่ทำไมเวลาวัดจริงที่ OD เนี่ยมันคือมันมันถึงไม่เท่ากันเลยนะฮะยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นท่อกลมสามนิ้วนะครับผมแต่เวลาเราวัด OD ของท่อนะครับจะเห็นได้เลยว่า ขนาดของท่อนะครับอ่าดูเลยฮะ ขนาดของท่อนะครับที่ OD นะจะออกขยายออกมาถึงสามนิ้วครึ่งเลยนะฮะเกือบสามนิ้วครึ่งเลยนะฮะอ่าตัวนี้นะครับก็เป็นเรื่องของสเปคเหล็กนะฮะท่อตัวนี้คือ ไม่ใช่เรียกท่อสามนิ้วครึ่งนะจะต้องเรียกเป็นท่อสามนิ้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า OD เขาจะอยู่ที่แปดสิบเก้ามิลอย่างนี้นะฮะด้วยความที่ว่า ท่อท่อกลมดำนะครับจะมีการ fix สเปคภายนอกเอาไว้ fix สเปคภายนอกก็หมายความว่าไม่ว่าจะหนาเท่าไหร่นะฮะไม่ว่าจะหนาเท่าไหร่นะฮะเอ่อ OD OD คือตัวนอกวงนอกของท่อนะครับจะต้องอยู่เท่าเดิมความหนาจะวิ่งเข้าในอ่ะความหนานะฮะความหนาของเหล็กนะครับจะวิ่งเข้าในไม่ใช่ออกมาข้างนอกนะฮะอันนี้คือเป็นสเปคที่ถูกกำหนดเอาไว้นะครับก็เลยทำให้ OD ของท่อเนี่ยนะครับไม่ตรงกับขนาดที่เราเรียกกันอ่ะอยากมีความรู้ดีๆแบบนี้นะครับติดตาม เอก เค ที เอ็ม สตีล ครับ